เอาละครับผมก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมใน Minecraft 1.18 อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนหลังจากที่เราไม่ได้ลงซีรีส์นี้มาเป็นค่อนข้างยาวนานเลยเพราะว่า เบื่อกับปัญหาหลายอย่างใน Minecraft BE นะหรือแบบ ทั้งบั๊กทั้งแบบ อะไรหลายๆอย่างนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องมาเล่นมันให้จบเนาะเพราะว่า อยากจะเล่นให้จบสักซีรีส์แล้วกันนะทุกคนคือ ตั้งแต่ผ่านมา 1.16 1.17 เนี่ยผมเล่นไม่จบเลยนะ <laughs> โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาทำอะไรใช่ไหมวันนี้ผมจะมาสร้างบ้านสักหน่อยแล้วกันนะทุกคน <coughs> ทำไมรู้สึกว่าเสียงมันแปลกๆวะ ก็ถ้าเสียงผมมันแปลกๆก็ ให้ตระหนักว่าผมป่วยนะทุกคน ถึงแม้ ไม่รู้ว่าป่วยจริงป่วยปลอมนะทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวผมมาหาอาหารก่อนแล้วกัน ผมจะใช้เป็นประมาณ 2-3 วัสดุนะ อย่างเช่นพวกไม้เนี่ย ไม้ birch กับไม้ โอ๊กแล้วก็พวก cobblestone deepslate อะไรประมาณนี้ โอเค จริงๆผมก็อยากใช้เป็น cobblestone ธรรมดา แล้วใช้เป็น cobblestone ธรรมดาเลยใช้เป็น cobblestone ดีกว่า น่าจะโอเคกว่าแล้วก็ ผมต้องการอาหารใช่ไหม อาหาร อาหาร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  อาหารไม่มี ไม่รู้ว่าอาหารไปเก็บไว้ไหนไม่ได้เข้านาน
2,000 years later.
ผมก็มาเคลียร์พื้นที่ไว้นิดนึงแล้วนะทุกคนก็จะสร้างไว้ประมาณตรงนี้นะ นี่เลย เราก็จะถางพื้นที่ตรงนี้ออกมาเยอะมากเราก็จะสร้างกันแบบ ธรรมดาธรรมดาคือแบบบ้านหลังนี้ก็จะไม่มีแบบ อะไรมากมายทุกคน สร้างกันแบบเรียบๆง่ายๆเลยเพราะว่า เหมือนแบบ สร้างบ้านหลังใหญ่โตสุดท้าย ก็ไม่ได้อยู่ <laughs> จะเป็นที่เก็บของซะส่วนใหญ่แล้วก็ ไม่รู้สิคือแบบ ผมสร้างบ้านหลังใหญ่ผมไม่เคยได้อยู่เลย แล้ววันนี้ผมขอสร้างบ้านแบบหลังเล็กๆแล้วกันเอาแบบพออยู่ พออยู่พอกินอะไรเงี้ยเราเป็นแบบสายพอเพียง แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยไอ add-on บอนไซอ่ะมันจะยังแบบอันนั้นอยู่หรือเปล่าก็คือตอนเนี้ย มันมีปัญหาก็คือแบบ ยังไงอ่ะ คือมันคราฟกระถางต้นไม้ไม่ได้ตอนนี้ปัญหาหลักๆเลยก็คือคราฟกระถางต้นไม้ไม่ได้แล้วก็ ทำให้ผู้ชมหลายคนเขาเล่นไม่ได้นะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เข้ามานานผมก็ไม่รู้ว่า ไอ้บั๊กอันนั้นมันยังอยู่หรือเปล่า โอเคผมก็จะสร้างประมาณนี้แล้วกัน เอา เมลอนเอามาแตกอะตอมไม่ได้แล้วเหรอ ใช่เหรอ เอาผมเพิ่งรู้เนี่ย โอเค สงสัยต้องทุบเอา ทิบทิบหรือว่ามันทำไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้ก็ขวานซิลทาร์เด็ก <laughs> ต้องใช้มือทุบแล้วเนี่ย ใช้มือทุบก็ได้ง่ายดิ ใช้ขวานทุบไม่ได้นะขวานผมมี ละมุนสัมผัสเนาะก็คือ สัมผัสเบาอะถ้าผมทุบไปผมก็ได้เป็น แตงโมมาเหมือนเดิมอยู่ดี โอเค ผมจะทำตรงไหนเป็นหน้าบ้านเดี๋ยว เอาสักประมาณตรงนี้เป็นหน้าบ้านแล้วกันเนาะ ผมจะเริ่มด้วยไม้ เบิร์ดแล้วกันชิบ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  สักประมาณนี้ แล้วก็ cobblestone มา ปึ๊บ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  แล้วก็นี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พื้นที่มันนั้นเกินไป โอเคขอเคลียร์ งั้นเราขยับมาไว้ สักประมาณตรง เดี๋ยว <laughs> คิดอยู่ สักประมาณตรงนี้แล้วกัน อ่าฮะแล้วก็เราจะ สร้างกันแบบไม่คิดอะไรนะทุกคนคือแบบผมจะทำเป็นบ้านสี่เหลี่ยมๆมาก่อน แล้วเราค่อยมาตกแต่งเอาทีหลัง แต่ทำไมตรงนี้ใบไม้ไม่หาย โอเคน่าจะหายเรียบร้อย ตรงนี้ที่มันติดต้นไม้เราก็ต้องทุบออกนะหรือมันติดต้นอื่นเราก็ต้องทุบออกนะไม่งั้นมันจะไม่หายไปนะ ใช่ไหมผมไม่เอาขวานทุบใช่ไหม นั่นสินะ โอเคตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตรงนี้เราใช้เป็น cobblestone ดีกว่า สักประมาณนี้เลยแล้วกัน ชิบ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  ชิบโอเค ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ อ่าฮะ แล้วก็ ต่อมาข้างๆอีกนิดนึง ประมาณนี้แล้วกันเนาะ1 2 3 4สวัสดีเพื่อน ตอนนี้ก็มีแฟนคลับมาขอลายเซ็นผมอีกแล้วนะ กี่คนมา1 2 3 4 5 6 6คน สวัสดีจ้าโห7คนนะ เราจะเรียกเขาเป็นคนเลยนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ ตกใจแป๊บ โอเคสร้างต่อดีกว่า 2 3 4 คือเตียงนอนมันอยู่ค่อนข้างไกลแล้วมันก็เลยขี้เกียจเดินไปนอน สร้างมันตอนกลางคืนนี่แหละง่ายดี สร้างกันแบบหน้าด้านๆตอนกลางคืนเลยเดี๋ยวมันก็เช้า เผื่อจะได้แบบบันเทิงกับชีวิตนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วมันก็วางยากจังเลยเนี่ย โอเคแล้วก็ตรงนี้ด้วย ชึบ อะไรกัดปาก โอเค เรามาวางฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน คือขอบไม่ใช่อย่างงี้ ขอบโอ้ นี่แหละนะผมเบื่อ ไอ้แอดออนอันนี้ก็ตรงนี้แหละ คือนิดๆหน่อยๆมันก็จะ นิดๆหน่อยๆมันก็จะ ตัดอย่างเดียวเลย โอ้ยแหลก สึกอัปเดตใหม่ในแหลกนะเนี่ย จากความรู้สึกเลย ชิปโอเคก็เป็นประมาณนี้ ก็ของไม่พอ ทำ เคลียร์ได้หน้าตาประมาณแบบนี้ทุกคน สี่เหลี่ยมง่ายๆเนาะ เราก็สร้างกันแบบง่ายๆเนาะ <laughs> ง่ายดี ต่อไปเราก็ใช้เป็นไม้ โอ๊กแล้วกัน ไม้โอ๊กก็จะปิดตรงนี้มาก่อน ชึบ ตรงนี้จะปิดไปก่อนนะแล้วก็ค่อยมาแบบ มาเจาะทีหลังว่าเฮ้ยเราอยากจะได้แบบ อะไรยังไงเราก็ค่อยมาว่ากันอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะไม่มีหลังคานะทุกคนบ้านผมเฮ้ยบ้านผมมีหลังคาแต่ว่าจะเป็นหลังคาแบบธรรมดานะ แบบธรรมดาธรรมดาไปเลย ฮะฮะ ชิป ข้างใต้นี้เราใช้เป็น cobblestone เนาะ ชิบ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  หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาระเบิดผมนะ หลังคาเราใช้เป็นไม้อะไรดีน่าจะใช้เป็นไม้ birch หรือเปล่าไม้ birch แปรรูปเนาะ น่าจะโอเคกว่า ตรงนี้พอดีไหมเนี่ย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6โอเคตรงนี้ทุบ ตรงนี้เป็นทางออกพอดี เดี๋ยวต้องไปล่า cobblestone เพิ่มเติมแล้วก็ เดี๋ยวปิดหลังคาก่อนก็ได้ ชิบ โอเค เรามาปิดหลังคากันทุกคน โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ทำการปิดหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะเคลียร์ พื้นก่อนแล้วกันเนาะ พื้นเราทำเป็นแบบไหนดี แต่ถ้าผมทำเป็นลายตารางหมากฮอตก็จะมีคนว่าผมก๊อปอีกอะ ทั้งๆที่ว่าไอ้ลายตารางหมากฮอตเนี่ยผมทำตั้งแต่เวอร์ชั่น 1.16 นะ ตั้งแต่ซีรีส์แรกเลยหรือเปล่าที่ผมเล่นอะ ผมทำตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะ ก็จะทำอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันคงไม่มีใครว่าผมก๊อปใครนะ <laughs> เพราะว่ามัน มาดิครับมาดิครับมาดิครับ อาจจะดูแบบ กระตุกกระตักนิดนึงนะครับผมในการพูดของผมเพราะว่า มัน คือแบบมันมีอะไรอยู่ในหัวมันคิดอะไรไม่ค่อยออกอะไรแบบ <laughs> เหมือนแบบ นั่งอยู่เฉยๆหนักหัวอะไรนะทุกคน ก็ใครที่ ยังสบายดีอยู่ก็รักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอลองทำ ตรงนี้เป็นลายตารางหมากฮอตแล้วกันเนาะว่ามันจะ ดูดีเปล่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรากลับมาตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับผมเมื่อเราทำเสร็จแล้วมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ก็คือตรงนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าผมทำมาตั้งแต่เวอร์ชัน 1.16 แล้วนะครับทุกคน ดังนั้นก็ งดดราม่านะ โอเค เดี๋ยวเราไปหา cobblestone เพิ่มเติมกันตอนนี้คือ cobblestone หมด cobblestone น่าจะมีอยู่มั้ง คือผมจะทำแบบบ้านแบบเรียบๆง่ายๆนะทุกคนคือ อย่าคาดหวังว่ามันจะมีอะไรแบบฟูฟ่องลองฟิลนะคือแบบ นี่ไง cobblestone เยอะแยะ อยู่ในตัวนะไม่ใช่อยู่ไหน คือเลิกทำแบบ นั้นแล้วไปแล้วทุกคนคือแบบมัน ในความรู้สึกผมคิดว่ามันเสียเวลา เพราะว่าแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเนาะมันก็ เลยไม่รู้ว่าจะทำแบบ อันนั้นไปทำไมอะประมาณนั้น คือวันนี้ก็แวะเข้ามาเผื่อแบบบางคนเขาคิดถึงเฉยๆอะไรเงี้ย ใจผมก็อยากจะเล่นแบบนี้จบเร็วๆด้วยแหละ โอเค ชึบชึบชึบเดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อนะ ทำไมรู้สึกว่ามัน ง่ายจังเลยเนาะ จริงๆเราก็ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันสักนิดสักหน่อยมันก็น่าจะ ดูดีละ ข้างบนนี้ผมจะทำเป็นดาดฟ้านะ ชิบ ชิบ โอเค เดี๋ยวผม ตรงนี้ ทางนี้มาก่อนแล้วกัน ชิบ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  ตรงนี้ขอวางมาก่อนให้มันเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆก่อน คือจะยังไม่วางแบบให้มัน อันนั้นอะให้มันดูเป็นสี่เหลี่ยมๆกัน โอเค ได้เป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ใช่ไหม เราควรจะมาทำ ทางเข้าไว้ฟักฝั่งนี้แล้วกัน ผมก็จะมาทุบตรงนี้ ก็ทุบตรงนี้ออก ฮะ ก็ตรงนี้ผมจะมาเจาะเป็น หน้าต่าง สักประมาณนี้แล้วกัน ก็ตรงนี้ ทำไมผมถึงยังไม่ได้วาง ขอวางตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาไม้เบิร์ดออกมา ชิป ชิป ผมว่ามันกระตุกนะทุกคน คือตอนนี้ผมเปิดวิวที่แทนแค่ไม่เท่าไหร่นะ แต่ รู้สึกว่าอัปเดตรอบนี้กระตุก ตอนนี้ผมอัปเดตเป็น 1.18.30 นะ แล้วมีความรู้สึกว่ามันกระตุก แบบที่ไม่ได้คิดไปเองด้วย โอเค แล้วก็ตรงนี้ผมจะ ทำเป็นห้องแล้วกันเนาะ ทำเป็นห้องดีกว่า ชิบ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  แล้วก็ทางเข้าอยู่สักประมาณตรงนี้ ตรงนี้เป็นห้องอะไรก็ยังไม่รู้นะทุกคน แต่ก็ปิดเป็นห้องมันก่อนแล้วกันง่ายดี ชึบ อันนี้เราก็ยังจะใช้เป็นวัสดุของไม้ อะไรนะ ไม้โอ๊กเหมือนเดิม ชึบ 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 โอเค ก็ตรงนี้เดินเข้ามาก็จะเป็นอีกห้องนึง มีหน้าต่าง ไว้ดูสักนิดนึง ตรงนี้อาจจะเป็นมุมอะไรสักอย่างนึง ตรงนี้ก็เดินเข้ามามี โน่นมีนี่ ตรงนี้ ผมว่าผมย้ายประตูดีกว่า ในความคิดนะ ย้ายประตูดีกว่า 1 2 พอดี ชึบ โอเคประตูมันจะมาอยู่ฝั่งนี้แทน ประมาณเนี้ย เดินเข้ามาก็ ไม่มีอะไร ก็เป็นบ้านสี่เหลี่ยมง่ายๆ เดี๋ยวใน คลิปต่อไปค่อยมาตกแต่งแล้วกัน แต่ว่าเราจะทำทางขึ้นชั้น2ยังไงใช่ไหม ขึ้นไปดาดฟ้า ทำเป็นขั้นบันไดขึ้นไปแล้วกันเนาะ ง่ายดี ทำ crafting table มา1อันแล้วกัน เอามาไว้ในบ้านเลย crafting table ชึบ จะได้ทำพวกประตูละ ทำประตูเป็นประตูไม้โอ๊กแล้วกัน ชึบชึบ แล้วก็ทำเป็นบันได เป็นไม้เบิร์ดแล้วกัน ตอนนี้คิดอะไรไม่ค่อยออก เอาขึ้นไปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ชึบชึบแบบนี้ ชึบ โอเค ตรงนี้ ปิดมานิดนึงที่มันไม่ใช่วัสดุเดียวกัน ถ้ามันเป็นที่เดียวกันแล้วก็แนะนำใช้วัสดุเดียวกันเนาะ ชึบ ชึบชึบตรงนี้เราจะเดินขึ้นไปไม่ได้เราก็ต้องทุบ ชึบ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  แต่ถ้าอยากง่ายๆก็ใช้บันไดลิงจะง่ายกว่านะทุกคน เนี่ย ก็จะได้ทางเดินขึ้นชั้น2แล้วก็คือเป็นดาดฟ้า อะไรประมาณนั้น ก็ตรงนี้มี กระจกนิดนึง ตรงนี้เป็นกระจกนิดนึง เดินเข้ามาก็มีประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นอีกห้องนึง เดี๋ยวใส่ประตูให้ก่อน <laughs> ใส่ประตูให้แบบมีความดูดีก่อน ชึบชึบ ก็ตรงนี้ เปลี่ยนเป็นไม้ ไม่ใช่ไม้ดีกว่าใช้เป็น cobblestone เนาะ ชึบชึบ โอเค แล้วก็ขึ้นมาชั้น2ก็ไม่มีอะไร ก็ comments มาแล้วกันว่าผมควรจะทำชั้น2ดีหรือเปล่า โอเค คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากทุกคนก็มา วางโครงบ้านไว้เฉยถ้าในคลิปต่อไปมีโอกาสเข้ามาเล่นอีกเดี๋ยวจะมา ตกแต่งแล้วกันเนาะ ก็ถ้าใครอยากให้เล่นต่อก็ comments แล้วกันว่า อยากให้ผมตกแต่งยังไง ผมก็จะมาตกแต่งให้ดูเพิ่มเติมแล้วกัน แต่เหตุผลที่ผมไม่ค่อยเข้ามาเล่นเพราะว่ามันกระตุกนั่นเองนะ เนี่ย คือ สำหรับผู้ชมมันอาจจะดูไม่ค่อยกระตุกนะแต่สำหรับผมตอนนี้ก็คือรู้สึกว่ามันกระตุกมากๆเลย ใช้เป็นกระจกใสแล้วกัน ชึบ ตรงนี้ก็ ใช้เป็นกระจกแผ่น ตรงนี้เราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ชึบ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  เปิดประตูเปิดออกดูเอ๊ะใครมาชึบชึบชึบ ชึบชึบ มีความสวยงามไหมก็ค่อนข้างสวยงามแต่ข้างนอกเนี่ย ดูไม่ได้เลยนะก็คือถ้าจะดูบ้านหลังนี้ให้ดูข้างใน อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวนะ หาปุ่มไม่เจอทุกคน โอเคครับผมคลิปนี้ผมขอประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ถ้าอยากให้ผมทำอะไรยังไงต่อก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนะครับผม เดี๋ยวจะมาแบบ เราจะมาเจอกันใหม่ในสักคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคน บ๊ายบายครับ